บ้านหลังใหญ่ 4 ห้องนอน ราคา 2 ล้านกว่าๆแต่มีโซล่าช่วย save ค่าไฟด้วย Oh my god ทำเลโครงการก็ดีดี เดินทางง่ายใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้าค่ะ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ แก้วจากรายการแม่บ้านช่างเลือกค่ะ วันนี้จะพามาดูบ้านหลังใหญ่ค่ะ 4 ห้องนอน มีห้องนอนข้างล่างด้วยนะ มีโซลาร์เซลล์บนหลังคาทุกหลังค่ะ ที่โครงการเสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง 6 เองค่ะ จาก SENA Development เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง 6 นะคะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเลียบคลองลำลูกกาค่ะ เดินทางสะดวกมาก เชื่อมต่อถนนได้หลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนลำลูกกา ถนนรังสิตนครนายก ถนนนิมิตรใหม่ และถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วย นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้ทางพิเศษฉลองรัชด่านจตุโชติด้วยค่ะ ยิ่งทำให้การเดินทางเข้าเมืองออกนอกเมืองง่ายมากเลยค่ะ จะเลือกใช้รถไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสะดวก และทางเลือกในการเดินทางก็มีให้เลือกนะคะ ตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีคูคตด้วยค่ะ ในอนาคตเนี่ยนะคะก็จะมีสถานีส่วนต่อขยาย มาอยู่ใกล้ๆโครงการเลยค่ะ สถานีวงแหวนรอบนอกตะวันตกค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบทุกอย่างเลยค่ะ ใกล้โรงเรียนไตรพัฒน์ห้างใหญ่ๆก็มีให้เลือกเดินช็อปหลายห้างเลยค่ะ โรงพยาบาลระดับมาตรฐานใกล้ๆกับโครงการก็มีให้เลือกใช้บริการด้วยค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ที่นี่ใหญ่จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู <coughs> ไม่พูดเยอะเจ็บคอไปดูเลย นี่เลยค่ะ เข้ามาถึงเนี่ยมันจะเป็นโซนนั่งเล่นค่ะ ระยะเนี่ยกว้างอยู่ใช้ได้เลยนะ แล้วห้องเนี่ยด้วยความที่บ้านเขาลึกมาก เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งชัดเจนเลยว่าโซนนี้ดูทีวีแล้วก็นู่นกินข้าวตรงนู้นค่ะ อย่างตรงนี้นะคะที่บอกว่าเขากว้างในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าสามารถที่จะวางทีวีมีใครรู้บ้างกี่นิ้ว แกว่านะมี 60 นิ้วอัพจอใหญ่ขนาดนี้โอเค มาดูทางนี้ค่ะ อย่างที่แก้วบอกว่าพอบ้านลึกเนี่ยประโยชน์ของมันคือมันจะมีพื้นที่โล่งๆตรงนี้ค่ะทำให้บ้านดูกว้างมากจริงๆ แล้วบ้านไหนที่มีเด็กๆนะคะ เมื่อมีพื้นที่ว่างเนี่ยจะเกิดไอเดียการที่เขาได้เล่นลงไปเกือกกลิ้งนั่นแหละ เด็กๆจะได้ไม่ติดมือถือค่ะ มีที่เล่นเยอะๆไปก่อนน่ะดี ส่วนตรงนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาบิวเป็นตู้ไว้แก้วว่าสวยดีนะ แต่ว่าส่วนตัวแก้วแล้วจริงๆเนี่ย ชอบบิวให้มันเป็นตู้เก็บของมากกว่าค่ะ ยิ่งถ้ามีบานปิดนะบ้านจะได้ไม่รก ยิ่งถ้าเกิดมีเด็กๆเนี่ยยัดของเล่นเข้าไปเลยค่ะ สบายแม่บ้านค่ะ ทางนี้ค่ะ ส่วนรับประทานอาหารนะคะ คือจะบอกว่าเขาสามารถวางโต๊ะกินข้าวตรงนี้มี 6 สี แต่ว่า หัวโต๊ะ2ข้างเนี่ยนั่งได้เป็นทั้งหมดเนี่ย8 คนรองรับได้สบายสบายเลยนะ ขอบอก ฝั่งด้านนี้นะคะ สามารถที่จะเติมเป็นส่วนที่เตรียมเครื่องดื่มวางขนม หรือครอบครัวอาหารถุงอยากจะมาเตรียมอาหารตรงนี้ค่ะ สบายมากเลยเพราะว่ามันมีพื้นที่เหลือๆ นี่แหละข้อดีของบ้านลึกจริงๆครัว ดันไปอยู่ข้างหลังเลยค่ะ อันนี้มีประโยชน์มาก ขอบคุณมากเลยที่โครงการคิดไว้ให้แล้วนะคะ เขาตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างตามนี้เลยนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะเขาจะมีคานที่เชื่อมออกไปจากตัวบ้านทำให้ไม่ต้องไปต่อเสาเข็มเองแล้วค่ะ ปูพื้นนิดหน่อย ปูหลังคาได้พื้นที่เพิ่มด้านหลังอีกอลังค่ะ และอีกห้องนึงค่ะ ที่บอกว่าเนี่ยมีห้องข้างล่างด้วยนี่ไงเป็นไงใหญ่ไหม ทางโครงการนะคะ วางเตียง3ฟุตครึ่งไว้ให้แต่จริงๆแล้วอ่ะห้องกว้างพอที่จะใส่เตียง5ฟุตได้สบายๆมีพื้นที่เหลือวางตู้เสื้อผ้าได้ด้วยค่ะ แล้วผนังที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าจะเจาะจะตอกทำได้ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยก่อสร้างด้วยการก่ออิฐฉาบปูนค่ะ ใช้อิฐมอญแดงก่อผนังได้ทั้งความแข็งแรงแล้วก็กันความร้อนได้ดีด้วยนะคะ ไฮไลท์ของบ้านค่ะ เดี๋ยวพามาดูค่ะ คือตรงนี้นั่นเอง ถ้าบ้านไม่ลึกขนาดนี้นะคะ จะไม่สามารถทำส่วนนี้ได้บอกได้เลย อันนี้เป็นส่วนที่เข้ากับยุคนี้มากเลย work from home study from home มีพื้นที่ให้ลูกๆได้เรียนหนังสือจากบ้าน คุณพ่อได้ทำงานจากบ้านนิดๆหน่อยๆนะ สบายเลยค่ะ และที่สำคัญตรงนี้ มีห้องเก็บของด้วย อยากเห็นป่ะ เดี๋ยวรื้อให้ดู จ้าดา
Wow.
ก่อนจะขึ้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำข้างล่างก่อนนี่ จะบอกว่าเป็นห้องน้ำที่อาบน้ำได้จริงๆนะ เพราะว่าเขาแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้ชัดเจน คือถ้าดูเผินๆเนี่ยดูไม่ออกนะ ที่นี่ปูกระเบื้องสวยมากเลย ดูแล้วจริงๆมันเหมือนเป็นระดับเดียวกัน แต่ในส่วนที่เป็นพื้นที่เปียกเนี่ยมันจะลดระดับลงนิดนึง แล้วก็ชอบมากความเห็นส่วนตัวคือมีต่อไฟฟ้าไว้ให้แล้ว ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วติดได้เลย เพราะที่ฉันเป็นคนอาบน้ำเย็นไม่เป็นค่ะคุณ <laughs> ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นข้างล่างเนี่ยดิฉันก็ไม่อาบค่ะ และ อันนี้ก็ชอบเพราะว่ามันเป็นสุขภัณฑ์ประหยัดน้ำ นอกจากประหยัดไฟแล้วประหยัดน้ำด้วย ดีงามที่สุดเลย บันไดค่ะ ดีงามมาก แข็งแรง เพราะว่าเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก แข็งแรงจริง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเห็นความสว่างด้านบนไหมคะ คือช่องแสงเนี่ยแหละมีประโยชน์มากจริงๆนะ มันทำให้ตรงนี้สว่างยิ่งกว่าเปิดไฟอีก ชอบบันไดอีกอย่างหนึ่งนะ คือไอ้ฐานเนี้ย ถ้ามันอยู่ทุกขั้นเนี่ย แปลว่าเราจะถูบ้านยากขึ้น แต่เนี่ยเห็นไหมเขามีขั้นเนี้ย แล้วก็เอามาขั้นนี้เลย ทำความสะอาดง่าย ว้าว ใหญ่อะไรขนาดนี้ นี่คือห้อง master bedroom ของบ้านค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าทำไมมันดูกว้างและใหญ่ขนาดนี้อย่างแรกเลยนะคะ คือห้องมันสูงค่ะ จากพื้นถึงเพดานที่เนี่ย 2.7 เมตรค่ะ ก็ถือว่ากว้างกว่ามาตรฐาน และสูงกว่ามาตรฐานจริงๆนะ และนี่เลย ช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะ 1 แผง 1 ผนังคือช่องแสงเลย เพราะว่าแก้วรู้สึกว่าหน้าต่างที่เนี่ยสูงกว่าปกตินิดนึงนะ รู้สึกไหมมากจริงๆอ่ะ คือเกือบถึงเพดานนั่นนะคะ ระยะที่แสงเข้าถึง มันก็เลยยิ่งกว้าง แล้วเห็นพื้นที่เตียงไหมคะ นี่เตียง king size ใหญ่ๆนะ ยังมีพื้นที่เหลือซ้ายขวาได้อีกค่ะ และอันเนี้ยขอบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ เป็นการแยกส่วนนอน และก็ส่วน walk-in closet ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือฝั่งนี้ก็จะมีประตูออกไประเบียง คือออกไประเบียงได้เลยจริงๆ ออกไปมองเลยว่าสามีกลับบ้านหรือยังอย่างเงี้ย <laughs> ช่องแสงก็มีให้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแสงเข้ามาเท่าไหร่ห้องมันก็ยิ่งกว้างสว่างไปเท่านั้นเลย บอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครทำงานจากที่บ้านเนี่ยจะฟินมาก ดีงามเบอร์ 10 เลย เพราะว่าประหยัดไฟค่ะ จะเปิดแอร์ เปิดคอม เปิดไฟสบายมาก เพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเนี่ยแหละค่ะ ช่วยให้ประหยัดสุดๆไปเลย เพราะว่าให้กำลังไฟถึง 1.28 กิโลวัตต์เลยค่ะ ใครอยากได้ประหยัดกว่านี้เพิ่มได้ขึ้นไปถึง 5 กิโลวัตต์เลยทีเดียวค่ะ และสามารถที่จะเช็คผ่านแอปได้ด้วยนะคะว่ามันเสียเปล่า ทำงานอยู่เปล่า ขยันอยู่เปล่าถ้ามีอะไรเนี่ยสามารถ connect ไปที่แอปเสนา 360 ได้เลยค่ะ บริการหลังการขายทุกอย่างสามารถ connect ได้ที่แอปนี้โดยตรงเลย ดีงาม ทำงาน ทำงานค่ะคุณ Work from home เรียนออนไลน์ อยู่ที่บ้านไปเลยค่ะ ยาวๆค่ะ ห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ เขามีสิ่งนี้ให้ นี่กระจก temper แยกส่วนเปียกส่วนแห้งของจริงเลย แล้วก็อันเนี้ยขอบอกว่าดีนะ เพราะว่ามันจะมีที่วางของ แล้วที่วางของตรงเนี้ยมันจะทำให้เราไม่ต้องหาชั้นพลาสติกมาติด แล้วมันรกอ่ะไม่สวย เขาทำไว้ให้แล้วดีงาม นี่ค่ะ เต็มไปด้วยเครื่องสำอางและครีมแม่ล้วนๆ เราอยู่ที่ไหนกันลูกลูกฉันเป็นช้างเลยวันนี้ คือนี่คือห้องนอนที่2นะคะ ขอบอกว่าใหญ่ ลึกด้วยไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวลึกด้วยทำให้มีพื้นที่เนี่ยดูสิ ตรงนี้ก็ถึงตรงนั้นเนี่ยมีพื้นที่เขาเล่นได้สบายๆเลยค่ะ อยู่กลางวันนะคะ สามารถประหยัดไฟได้ด้วยค่ะ จะเปิดแอร์2ห้องพร้อมกันเอาเลย ประหยัดค่ะลูก ถูกต้องแม่อีกทีจัง ใครนะคะ มีลูก2คนบอกเลยว่านี่อยู่ห้องเดียวกันไปเลย เพราะว่าห้องนี้ใหญ่จริงๆ สามารถที่จะเตียง2ชั้นนอน2คน มีโต๊ะ2ตัวแยกกันไปเลย มีพื้นที่มากพอให้เขาสามารถมีพื้นที่เล่นได้ตรงนี้นะคะ ตู้ก็ใหญ่จริง ใส่ของได้จริง เชื่อไหมว่าลูกดิฉันก็จะเอาของเล่นมาแอบในตู้นี้แน่นอน ห้องนอนที่3ค่ะ บ้านไหนที่สมาชิกไม่เยอะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้ไม่ต้องเป็นห้องนอนก็ได้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเวิร์งเข้าไปนะคะ จะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ถ้าจะทำห้องนอน หรือจะทำเป็นชั้นเก็บของก็ได้ นี่ก็คือถ้าใครอยากจะได้ walk in closet ใหญ่ๆ เอาห้องนี้ไปเลยนะใส่เสื้อผ้าของทุกคนในบ้านได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแก้วเนี่ยนะแก้วจะขอห้องนี้เอาไว้ทำสตูดิโอเลย Teach from home ได้เลยค่ะ แล้วก็มีทีวีใหญ่ๆอีกสักตัวหนึ่งค่ะ เอาไว้ดูซีรีส์ค่ะ ยามค่ำคืน เพราะว่าเวลาเราดูซีรีส์แต่ว่าทุกคนหลับหมดแล้ว เราจะได้มาสิงตัวห้องนี้ไง ถูกไหม ถูกค่ะ บ้านหลังใหญ่ที่แก้วบอกนะคะ กับฟังก์ชันทั้งหมดทั้งปวงที่พูดไปเนี่ยค่ะ คือที่นี่เลยชาดา เป็นยังไงล่ะ ซาวไม่ต้องดิฉันทำได้ ชาดา ทาวน์โฮมค่ะ แบบบ้านวินนะคะ พื้นที่ใช้สอยข้างใน 138 ตารางเมตร ใหญ่ยังกับบ้านเดียวเลยคุณ แล้วข้างในก็ลึกด้วย ทั้งหมดเนี่ยอยู่บนพื้นที่ดิน 22 ตารางวาค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำใหญ่มาก ใหญ่นะ แล้วก็ความลึกของบ้านทาวน์โฮมแบบนี้หาไม่ค่อยได้ค่ะ ค่อนข้างหายากเลยทีเดียว แต่ว่ามาที่นี่นะคะก็จะมีทั้งแบบบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวด้วย ตอบสนองความต้องการหลายๆแบบเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ 140 จนถึง 190 ตารางเมตรค่ะ ต้องมาดูกันนะ อีกหนึ่งความพิเศษของที่นี่เลยนะคะ คือเป็ดน้อย <laughs> ไม่ใช่ คือ Facility ที่นี่จัดเต็มมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Clubhouse สระว่ายน้ำแล้วก็สวน 3 Generation นะ ชอบมาก เจ๋งสุดเลยสระว่ายน้ำเนี่ยแบ่งสระเด็กสระผู้ใหญ่นะคะสระเกลือด้วยเด็กๆเล่นปลอดภัย ส่วนสวน3 เจนนะคะ คือคุณพ่ออาจจะวิ่งเล่นรอลูกว่ายน้ำคุณแม่เล่นฟิตเนสข้างบน หรือว่านอนดูซีรีส์ก็ได้ หรือคุณตาคุณยายเดินรอบสวนมีความสุขทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยซื้อทาวน์โฮมสังคมบ้านเดี่ยวชัดๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคลับเฮาส์ข้างบนนะคะ ไปกัน บ๊ายบายเป็ด เอากัน ชาตินี้ฉันจะพร้อม <laughs> เมื่อยนะถ้าไปเล่นไป จะบอกว่าคลับเฮาส์ที่นี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ ใหญ่กว้างขวางมาก เครื่องเล่นเยอะเลยค่ะ สามารถมองลงไปเห็นวิวสวยๆ เห็นสระว่ายน้ำสอดส่องลูกได้ด้วย และที่สำคัญบนหลังคาค่ะ มีแผงโซลาร์เซลล์ให้ด้วย ช่วยประหยัดค่าส่วนกลางได้อีก ดูกันครบแล้วนะคะสำหรับบ้านโครงการเสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง 6 ค่ะ บ้านทาวน์โฮมที่นี่นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่มองหาบ้านฟังก์ชันดีๆ Facility แน่นๆ ตัวบ้านเองก็กว้าง แล้วก็เป็นทาวน์โฮมรุ่นลึกด้วย หาไม่ได้ง่ายๆในราคา 2 ล้านกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ต้องอย่าลืมมาดูนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยนอกจากจะทำเลเข้าออกเมืองได้ง่าย มีโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดไฟบนหลังคาบ้านให้ด้วยนะคะ ประหยัดไฟประหยัดเงินในกระเป๋านั่นเองค่ะ ต้องอย่าลืมรีบเข้ามาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ